คุณจะทำอย่างไรถ้าคนที่คุณรักที่สุดถูกคุณไล่ออกจากบ้าน เพียงเพราะคำสั่งเมีย ลูกคนนี้ทำแบบนั้นกับแม่ตัวเอง และตอนนี้ สิ่งที่ตามมาทำให้หัวใจเขาสั่นสะเทือน ผ่านมาเพียงหนึ่งเดือนแต่ทุกอย่างกลับไม่สามารถแก้ไขได้ คุณคิดว่าความเสียใจจะช่วยอะไรได้ไหม ความจริงบางอย่างกำลังรอให้เขาเผชิญหน้า และมันเจ็บปวดกว่าที่คิด ลูกอกตัญญูเชื่อเมียไล่แม่ออกจากบ้าน แม่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านด้วยใบหน้าซีดเซียว มือสั่นเล็กน้อยกับกุญแจที่แม่กำไว้แน่น ลูกสาวมองแม่ด้วยแววตาที่เย็นชา พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า แม่ไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป บ้านเงียบผิดปกติ ลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ผ้าม่านสั่นไหว กลิ่นอาหารที่เคยอบอวลกลับหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงหัวใจของลูกที่เต้นแรง แม่เดินออกจากบ้าน ก้าวเท้าไปบนถนนที่เปียกชื้นจากฝนเมื่อเช้า ฝุ่นละอองติดรองเท้าและเสื้อผ้า ทุกก้าวยิ่งทำให้หัวใจแม่แตกสลาย ผ่านไปหนึ่งเดือน ลูกกลับมาที่บ้าน บ้านเงียบสนิท ไม่มีเสียงแม่ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงความทรงจำที่ตอกย้ำความผิดพลาด คืนหนึ่งฝนตกหนัก ลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่น ลูกนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง คิดถึงแม่ทุกคำพูดทุกรอยยิ้มที่เคยมี น้ำตาไหลลงบนแก้มโดยไม่รู้ตัว แต่แม่จากไปแล้ว ไม่สามารถกลับมาได้อีก ลูกนอนกอดหมอนทั้งคืน หัวใจเจ็บราวกับถูกมีดกรีด ทุกคำสั่งเมียทุกความเชื่อที่เคยทำลายแม่ ตอนนี้กลับกลายเป็นความทรมานที่ไม่มีวันหาย บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับเหลือเพียงเสียงสายฝนที่กระทบหลังคา ลูกรู้สึกถึงความว่างเปล่า รู้สึกถึงความผิดและความเสียใจ แต่ความเสียใจนั้นมาช้าเกินไป ลูกนั่งจมอยู่กับความว่างเปล่า มือกำแน่นขอบโต๊ะไม้เก่า เสียงฝนยังคงกระทบหลังคาอย่างไม่ลดลง ทุกหยดน้ำเหมือนตอกย้ำความผิดที่ไม่สามารถแก้ไข เขาพยายามเรียกชื่อแม่ในใจ แต่เสียงนั้นเงียบสนิท ไม่มีเสียงตอบกลับไม่มีรอยเท้าในบ้าน แม้แต่กลิ่นอาหารที่เคยอบอวลก็ไม่เหลืออยู่ ลูกเริ่มเดินรอบบ้าน มองทุกมุมทุกห้อง ภาพความทรงจำพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรง เสียงหัวเราะของแม่เมื่อครั้งก่อน รอยยิ้มที่เคยปลอบใจ ทุกอย่างกลับกลายเป็นความเจ็บปวด เขานึกถึงวันแรกที่ไล่แม่ออกไป คำพูดของเมียที่สั่งให้เขาตัดแม่ออกจากชีวิต ตอนนั้นเขายังยืนยันว่าทำถูก แต่ตอนนี้ความรู้สึกหนักหน่วงท่วมท้น เหมือนภูเขาใหญ่ทับอยู่บนอก ลูกหยิบโทรศัพท์ ค้นหาเบอร์แม่ แต่พบเพียงความว่างเปล่า เบอร์ถูกตัดสัญญาณไม่อยู่ ไม่มีใครตอบรับ ใจเริ่มสั่น ความคิดวนซ้ำไม่หยุด เขานั่งลงบนพื้นไม้เย็น น้ำตาไหลลงกับฝ่ามือ ความรู้สึกผิดกัดกินทุกส่วนของใจ คืนนั้นเขาได้ยินเสียงแปลก เหมือนเสียงฝีเท้าบนบันได เขารีบลุกขึ้นมองไปรอบบ้าน แต่ไม่มีใครอยู่ เพียงแค่เงาของผ้าม่านที่สั่นไหวจากลม ลูกเริ่มตระหนัก แม่ไม่กลับมาแล้ว ไม่มีโอกาสแก้ไขไม่มีโอกาสบอกรัก ความเสียใจแผ่ซ่านทุกอณูร่างกาย เหมือนไฟไหม้ใจอย่างไม่หยุด เขาล้มตัวลงบนพื้น ฟังเสียงฝนและลมที่โหมกระหน่ำ น้ำตาไหลไม่หยุด ทุกความทรงจำทุกคำพูดที่ทำร้ายแม่ กลับมาหลอกหลอนเขาอย่างรุนแรง คืนยาวผ่านไปอย่างไม่รู้เวลา ลูกนอนจมอยู่กับความเงียบ แต่หัวใจเต็มไปด้วยเสียงเรียกหาแม่ เสียงที่เขาไม่สามารถได้ยินอีกต่อไป ทุกสิ่งที่สูญเสียกลายเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีวันเยียวยา รุ่งเช้าผ่านไป แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง แต่บ้านยังคงเย็นชืดเหมือนความทรงจำที่ถูกทิ้ง ลูกเดินไปที่ห้องครัว มองตู้กับข้าวที่เคยเต็มไปด้วยของโปรดของแม่ ตอนนี้มันว่างเปล่าเงียบสงัด เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ มือกำขอบโต๊ะแน่น ภาพแม่ยิ้มให้เขาในอดีตผุดขึ้น แต่ภาพนั้นไม่สามารถย้อนเวลาได้ ทุกสิ่งที่เสียไปกลายเป็นความว่างเปล่า ใจเริ่มระเบิดด้วยความเจ็บปวด เขาเริ่มร้องไห้ดังลั่น เหมือนทุกน้ำตาจะล้างความผิดที่เคยทำไม่ได้ แต่ไม่มีใครอยู่ที่จะให้อภัย ไม่มีใครอยู่ที่จะปลอบโยน ลูกเดินออกไปที่สวนหลังบ้าน มองต้นไม้ที่แม่เคยปลูก ดอกไม้บางดอกเหี่ยวเฉา เหมือนสะท้อนชีวิตแม่ที่เขาไล่ออกไป ลมพัดแรงพัดเศษใบไม้ไปทั่ว เสียงลมดังจนเหมือนเสียงตะโกนเรียกแม่ ความทรงจำซ้อนทับในใจ ทุกคำพูดที่ทำร้ายทุกการตัดสินใจที่เชื่อเมีย ตอนนี้กลับกลายเป็นบ่วงรัดหัวใจเขา ลูกทรุดตัวลงกับพื้นหญ้า น้ำตาไหลเป็นสาย เขาพยายามเรียกชื่อแม่ แต่มีเพียงเสียงลมและฝนที่กระทบใบไม้ตอบกลับ คืนหนึ่งฝนตกหนักกว่าทุกครั้ง ฟ้าครึ้มดินถล่มเล็กน้อยหลังบ้าน ลูกนั่งหน้าต่างมองออกไป ภาพแม่ปรากฏในความทรงจำ เงาที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน แต่เพียงชั่วพริบตา เงานั้นก็หายไป ลูกรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ลึกที่สุด หัวใจร้าวรานทุกครั้งที่คิดถึงแม่ ความเสียใจไม่มีทางแก้ไข ทุกคำพูดทุกการเชื่อเมียทุกการผลักไสแม่ ตอนนี้กลายเป็นกรงที่กักขังเขา เขานอนจมอยู่กับความเงียบ แต่ความรู้สึกผิดกัดกินทุกส่วนของร่างกาย บ้านที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นคุกแห่งความเศร้า เสียงฝนยังคงกระหน่ำ แต่ไม่สามารถล้างน้ำตาที่ตกลงบนหัวใจเขาได้ ลูกรู้ดีว่า แม่จากไปแล้ว ไม่มีวันกลับ ไม่มีโอกาสแก้ไข ทุกความเสียใจมาถึงช้าเกินไป เขาพยายามกอดความทรงจำ แต่ความทรงจำก็ทรมานมากกว่าความจริง ในความมืด เขาได้ยินเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนเสียงแม่เรียกชื่อเขา แต่เมื่อเขาหันไปไม่มีใครอยู่ เขาเพียงยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า ตระหนักชัดเจนว่าความรักและความเมตตาที่เขาเคยมี ได้สูญเสียไปตลอดกาล หลายวันผ่านไป บ้านเงียบสนิทยิ่งขึ้น เสียงหัวใจของลูกกลายเป็นเสียงเดียวที่ได้ยิน เขาเดินไปทุกมุมบ้าน มองทุกสิ่งที่แม่เคยดูแล แต่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว ลูกเริ่มพูดคนเดียว เรียกชื่อแม่ เรียกทั้งเสียงและน้ำตา แต่มีเพียงความเงียบตอบกลับ ความเจ็บปวดทวีคูณ เหมือนมีมือ invisible จับหัวใจเขาบีบแน่นไม่ปล่อย เขาพยายามค้นหาทางออก โทรศัพท์เก่าข้อมูลในโทรศัพท์ แต่แม่ไม่มีร่องรอย ทุกที่ที่แม่เคยอยู่ล้วนว่างเปล่า ทุกการติดต่อเป็นไปไม่ได้ คืนหนึ่ง ลูกนั่งหน้าต่าง ฝนกระหน่ำอย่างไม่ลด แสงฟ้าแลบสว่างขึ้น เขาเห็นเงาของแม่ที่ประตูบ้าน รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏชัด แต่เพียงเสี้ยววินาที แม่ก็หายไปเหมือนควัน หัวใจลูกแทบแตกสลาย น้ำตาไหลราวกับไม่หยุด เขาร้องไห้เรียกชื่อแม่ แต่เสียงนั้นหายไปในความมืด เหลือเพียงความว่างเปล่าที่เย็นเยียบ ทุกคืนเขานอนกอดหมอน จินตนาการแม่ยืนอยู่ใกล้ แต่เมื่อมองไปความจริงยังคงโหดร้าย ไม่มีแม่ไม่มีเสียงปลอบโยน มีเพียงความเสียใจที่กัดกินใจ ลูกเริ่มจำทุกคำพูด ทุกการตัดสินใจที่ทำลายแม่ ทุกคำสั่งเมียที่เขาเชื่อ ทุกอย่างย้อนกลับมาทำร้ายเขา หัวใจเจ็บปวดเหมือนไฟเผา ความรักที่ล้มเหลวกลายเป็นบาดแผลไม่มีวันหาย วันหนึ่ง ลูกยืนอยู่หน้าประตูบ้าน มองออกไปที่ถนน รู้สึกถึงรอยเท้าแม่ที่ไม่มีจริง เขารู้ว่าแม่ไปแล้วจริงๆ ไม่มีทางกลับ ไม่มีโอกาสขอโทษ ไม่มีโอกาสแก้ไข ฝนตกหนักยิ่งขึ้น ลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่น ลูกก้มหน้าลง น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจเต็มไปด้วยความเสียใจ ทุกความทรงจำทุกความรักที่เสียไป ตอนนี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่อาจแก้ไข บ้านเงียบสงัด เสียงฝนและลมคือสิ่งเดียวที่เขาได้ยิน ลูกนอนลงบนพื้น จมอยู่กับความว่างเปล่า รู้ชัดเจนว่า เขาเป็นคนทำลายความสุขที่สุดของชีวิตตัวเอง และแม่จะไม่กลับมาอีกแล้ว ความเจ็บปวดและความเสียใจ กัดกินหัวใจเขาอย่างไม่หยุด ทุกครั้งที่ปิดตา เขาจะเห็นใบหน้าแม่ยิ้มอ่อนโยน แต่เพียงเสี้ยววินาที แม่ก็หายไป และลูกต้องอยู่กับความผิดนี้ตลอดไป หลายสัปดาห์ผ่านไป ลูกยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านว่างเปล่า ทุกสิ่งที่แม่เคยแต่งเติมกลายเป็นความเงียบเย็น ฝุ่นเกาะเต็มพื้นไม้ ผ้าม่านเก่าสั่นตามลมที่พัดเข้ามา เหมือนบ้านทั้งหมดกำลังคร่ำครวญกับความสูญเสีย เขาเดินไปรอบบ้าน มองภาพถ่ายเก่า แม่ยิ้มให้อย่างอบอุ่น ความทรงจำชัดเจนจนเจ็บปวด น้ำตาไหลลงราวกับไม่หยุด แต่ไม่มีใครอยู่ที่นี่อีกแล้ว ทุกคืนลูกนอนกับความว่างเปล่า เสียงฝนกระทบหลังคาและพื้นไม้ เหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นแรงของเขา เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อแม่ในใจ แต่ไม่สามารถได้ยินเสียงตอบกลับ ทุกความรู้สึกผิดพุ่งขึ้นมาชนเขาเต็มแรง เขานึกถึงวันที่ไล่แม่ออกจากบ้าน คำพูดเย็นชาและเชื่อเมีย ตอนนั้นเขาคิดว่าทำถูก ตอนนี้ทุกความคิดกลับกลายเป็นบาดแผล หัวใจเจ็บจนแทบหยุดเต้น ความรักความผูกพันที่ทำลายไปไม่สามารถหวนคืน วันหนึ่งเขาเดินไปที่สวนหลังบ้าน มองต้นไม้ที่แม่เคยปลูก ดอกไม้เหี่ยวเฉา ใบไม้ร่วงเกลื่อนพื้น เหมือนสะท้อนความเสียใจในหัวใจเขา ทุกสิ่งเคยงดงามแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความเศร้า ลมพัดแรงพัดเศษใบไม้เข้าหน้า ลูกล้มลงกับพื้นหญ้า น้ำตาไหลเป็นสาย เขาพยายามเรียกแม่ แต่มีเพียงเสียงลมและฝนตอบกลับ คืนหนึ่งฝนตกหนักที่สุด ฟ้าครึ้มฟ้าร้องให้ราวกับโลกโศกเศร้า ลูกนั่งหน้าต่างมองออกไป เห็นเงาแม่ปรากฏที่หน้าประตู รอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนเคย แต่เพียงชั่วพริบตา เงานั้นก็หายไป ทำให้หัวใจเขาร้าวรานมากยิ่งขึ้น ลูกเริ่มพูดคนเดียว ร้องไห้และตะโกนเรียกแม่ แต่บ้านยังคงเงียบสนิท ไม่มีใครอยู่ ทุกความผิดและความเสียใจกลับมาทับเขาอีกครั้ง เหมือนกำแพงใหญ่ครอบเขาไว้ ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไข วันต่อมาเขานั่งหน้าต่างอีกครั้ง มองไปที่ถนนโล่ง ฝนหยุดแล้วแต่ความว่างเปล่าในใจยังอยู่ เขารู้สึกถึงรอยเท้าแม่ในจินตนาการ แต่เมื่อก้าวออกไป พบเพียงถนนเปียกชื้นและความเงียบ หัวใจเจ็บร้าวจนแทบหายใจไม่ออก เขานอนลงบนพื้นห้อง กอดหมอนแน่น จินตนาการแม่ยืนอยู่ใกล้ แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น ไม่มีใครอยู่ติง มีเพียงความทรงจำและความเสียใจ ความรักที่ทำลายไปตลอดกาล ลูกเริ่มเข้าใจ ทุกคำพูดทุกการเชื่อเมียทุกการผลักไสแม่ ตอนนี้กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมในชีวิตตัวเอง หัวใจเจ็บปวดเหมือนไฟเผา ทุกคืนเขาเห็นใบหน้าแม่ยิ้มอ่อนโยน แต่เพียงเสี้ยววินาทีเงานั้นก็หายไป และเขาต้องอยู่กับความผิดนี้ตลอดไป หลายเดือนผ่านไป บ้านเงียบสงัดเหมือนหลับไหล ลูกยังคงเดินวงเวียนรอบบ้าน ทุกมุมทุกห้องทุกสิ่งที่แม่เคยดูแล ตอนนี้กลายเป็นความว่างเปล่า เขานั่งลงบนโซฟาเก่า มองออกไปที่หน้าต่าง เห็นถนนโล่งเปียกฝน ใบไม้ที่เคยแม่ปลูกเหี่ยวแห้ง ทุกสิ่งเหมือนสะท้อนความสูญเสียในใจ ลูกพยายามจำเสียงหัวเราะของแม่ แต่ภาพนั้นกลับพร่ามัว ความเจ็บปวดและความทรมานค่อยๆกัดกินหัวใจ ทุกคืนเขาพยายามนอนหลับ แต่ความคิดถึงแม่กลับตามมา เหมือนวิญญาณแม่กำลังเรียกชื่อเขาอยู่รอบบ้าน คืนหนึ่งลมพัดแรงฝนตกหนัก ลูกนั่งอยู่หน้าต่างมองไปที่หน้าบ้าน เห็นเงาแม่ปรากฏชัด รอยยิ้มอ่อนโยนที่เขาคิดถึงมานาน แต่เพียงเสี้ยววินาที แม่ก็หายไป หัวใจเขาแทบระเบิดน้ำตาไหลราวน้ำท่วม ลูกเริ่มพูดคนเดียว ร้องไห้ตะโกนเรียกชื่อแม่ แต่มีเพียงเสียงฝนและลมตอบกลับ ทุกคำสั่งเมียทุกการเชื่อที่ทำร้ายแม่ ตอนนี้กลายเป็นค้อนทุบหัวใจเขาไม่หยุด เขาเดินไปทุกห้อง หยิบภาพเก่าของแม่ขึ้นมาดู รอยยิ้มรอยตาแดงจากความห่วงใย ทุกสิ่งกลับกลายเป็นบาดแผล หัวใจเจ็บปวดจนแทบหยุดเต้น น้ำตาไหลไม่หยุด เขารู้ว่าทุกความผิดของเขามีเพียงผลลัพธ์เดียว วันหนึ่งเขานั่งอยู่หน้าประตูบ้าน ฝนหยุดแล้ว แต่หัวใจยังคงเต็มไปด้วยความเศร้า เขามองไปที่ถนนโล่ง นึกถึงแม่ที่เคยอยู่เคียงข้าง รู้สึกถึงรอยเท้าแม่บนพื้นหญ้า แต่เมื่อก้าวออกไป พบเพียงความว่างเปล่า ลูกค่อยๆล้มตัวลงกับพื้น กอดหมอนแน่น จิตใจเต็มไปด้วยความเสียใจ ทุกความทรงจำทุกคำพูดทุกการตัดสินใจ ตอนนี้กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่อาจแก้ไข เขาต้องอยู่กับความผิดนี้ตลอดไป แสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่าง แต่ไม่สามารถอุ่นหัวใจเขาได้ บ้านเต็มไปด้วยความเงียบและความทรมาน ลูกมองไปรอบๆ ทุกสิ่งที่แม่เคยทำให้กลายเป็นความสูญเสีย หัวใจเต็มไปด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด และเขารู้ชัดเจนว่า แม่จากไปแล้ว ไม่มีวันกลับ และทุกความเสียใจมาถึงช้าเกินไป เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนเสียงแม่เรียกชื่อเขา แต่ไม่มีใครอยู่ ลูกเพียงนอนกอดความทรงจำ น้ำตาไหลไม่หยุด และหัวใจเขาถูกขังอยู่ในความเสียใจตลอดกาล บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้กลายเป็นหลุมลึกของความว่างเปล่าและความเศร้า ลูกต้องอยู่กับความผิดและความเสียใจนี้ ตลอดชีวิต หลายเดือนผ่านไป ลูกยังคงอยู่ในบ้านว่างเปล่า แต่เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเอง ทุกความเจ็บปวดทุกความเสียใจ กลายเป็นบทเรียนที่ลึกที่สุดในชีวิต เขาเริ่มทำความสะอาดบ้าน เก็บข้าวของของแม่ที่เหลืออยู่ วางดอกไม้ที่แม่เคยปลูกไว้ แม้แม่จะไม่อยู่แล้ว แต่ความทรงจำของแม่ยังคงอยู่ในทุกมุมบ้าน ลูกเริ่มพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขอโทษแม่ในใจ ยอมรับความผิดของตัวเอง และสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายความรักของใครอีก วันหนึ่งเขานั่งที่หน้าต่าง มองแสงอาทิตย์ส่องผ่านต้นไม้ ลมพัดเบาๆ และเขารู้สึกถึงความสงบ เหมือนแม่อยู่ใกล้ ยิ้มให้และให้อภัย ความเสียใจยังคงอยู่ แต่ไม่ใช่ความเจ็บปวดที่ครอบงำอีกต่อไป ลูกเริ่มใช้ชีวิตใหม่ ด้วยความระมัดระวังความรักและความกตัญญู เขารู้แล้วว่า แม้บางสิ่งจะสูญเสียไปตลอดกาล แต่บทเรียนและความทรงจำยังสามารถเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความเงียบ ตอนนี้กลับมีเสียงหัวใจที่เรียนรู้และเติบโต ลูกยังคิดถึงแม่ แต่ไม่จมอยู่กับความเสียใจ เขาเดินต่อไป พร้อมกับบทเรียนของความรัก และความเข้าใจที่สายเกินไปบางครั้ง ยังสามารถทำให้ใจเติบโตได้